ทีนี้ค่ะขยับจากแบดมินตันค่ะมาดูที่กีฬาเทคบอลกันหน่อยค่ะเพราะว่าล่าสุดทางสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็มีการให้โอกาสนักกีฬาดาวรุ่งไทยของเราค่ะได้มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในศึกเทคบอลทัวร์นานาชาติค่ะ สมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยค่ะได้รับความไว้วางใจจากทางสหพันธ์เทคบอลนานาชาติค่ะให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเทคบอลนานาชาติรายการเทคบอลทัวร์แบงคอก 2025 ค่ะเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกชิงเงินรางวัลรวมเนี่ย 20,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 656,200 บาทค่ะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคม ซึ่งจัดกันที่บริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่ากลางกรุงเทพมหานครค่ะใกล้กับเสาชิงช้า โดยรายการนี้ค่ะมีชิงชัยกัน3ประเภทด้วยกันค่ะได้แก่คู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมค่ะ โดยความน่าสนใจในรายการนี้ค่ะนอกจากนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังมีนักกีฬาระดับชั้นของโลกเนี่ยเข้าร่วมกันหลายคนด้วยกันค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะทางสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้กับนักกีฬาเยาวชนไทยได้ลงแข่งขันเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเวทีนานาชาติด้วยค่ะ อย่างในรายของอลิสเขตผาติชโลธรค่ะในวัย 19 ปีที่มากับทางปรัญชัยศรีอ่อนค่ะในวัย 14 ปีก็เป็น 2 นักกีฬาดาวรุ่งจากเชียงใหม่ค่ะที่เพิ่งเริ่มเล่นเทคบอลมาประมาณ 2 ปีโดยก่อนหน้านี้ค่ะรายการใหญ่สุดเนี่ยคือการลงแข่งขันในรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วก็ศึกเทคบอลชิงแชมป์ประเทศไทย ส่วนในเทคบอลทัวร์แบงคอก 2025 ในครั้งนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศการแข่งขันในรายการระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกด้วยซึ่งในการชิงชัยกันวันแรกค่ะประเภทชายคู่เมื่อวันที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีโมเมนต์สำคัญนะในการเผชิญกับนักกีฬาระดับโลกค่ะอย่างอาโปจอร์จีเดียสนะคะจากโรมาเนียที่เป็นดีกรีอันดับ1ของโลกในประเภทชายเดี่ยวแล้วก็รวมไปถึงยังมีมาเร็กพอปวับค่ะจากโปแลนด์อันดับ4ของโลกประเภทชายเดี่ยว ซึ่งถึงแม้ว่าผลการแข่งขันเนี่ยก็จะออกมาตามคาดนะคือคู่หูดาวรุ่งไทยของเราเนี่ยแพ้ไปขาดลอย 0-2 เซตด้วยสกอร์ 0-12 แล้วก็ 1-12 ค่ะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้รับเรื่องของประสบการณ์ที่ล้ำค่านะจากการแข่งขันในแมตช์นี้ค่ะโดยทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดเผยความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยที่ได้เจอกับคู่แข่งระดับโลกเลยทำให้ได้เรียนรู้เรื่องของเทคนิคหลายอย่างจากนักกีฬาระดับโลกเพื่อนำกลับไปพัฒนาตัวเองโดยมีเป้าหมายสูงสุดเนี่ยในการเล่นเทคบอลคืออยากที่จะก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็คว้าแชมป์โลกให้ได้ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ก็ ดีใจครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นด้วยครับว่าดีใจเพราะว่าได้มาแข่งกับพี่ๆระดับโลกครับ
รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้เจอระดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับ ตอนแรกก็เกร็งๆหน่อยครับ แต่หลังๆก็ มีโอกาสได้บุกบ้างก็ ผ่อนคลายขึ้นครับ
ก็ดีใจครับ แต่ เล่นเมื่อกี้ก็ เต็มที่แล้ว พี่เขาเคลื่อนที่เร็วมากครับ เคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ลูกเสิร์ฟครับ ลูกเสิร์ฟเขาดีมาก
ก็ต้องพัฒนาอีกเยอะแล้วครับ พื้นฐานการ เล่นแล้วก็ เกมทำเกมบุกหรือว่าเกมรับต้องไปพัฒนาหมดครับ ก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับแล้วก็ พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็อยากจะขึ้นชุดใหญ่ครับ แล้วก็ อยากจะเป็นแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะกับการที่ได้เจอกับนักกีฬาระดับโลกแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของ เทคบอลทัวร์ Bangkok 2025 ในวันนี้ค่ะ จะเป็นการแข่งขันประเภทคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมค่ะ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ โดยไฮไลท์เนี่ยในของคู่ผสมนะคะจะอยู่ที่พักพงษ์เดชเจริญค่ะ ที่จับคู่กับสุภาวดีวงคำจันทร์เป็นดีกรีคู่ผสมแชมป์โลก 2 สมัยค่ะ รวมไปถึงหญิงคู่นะคะจะเป็นคู่ของจุฑาทิพย์กันทธงค่ะ ที่จับคู่กับสุภาวดีวงคำจันทร์ดีกรีแชมป์โลกคู่หญิง 2 สมัยเช่นกันค่ะ ในขณะที่เทคบอลค่ะที่ได้รับบรรจุชิงชัยครั้งแรกในศึกซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะมีชิงกัน 5 เหรียญทองด้วยกันค่ะ ในประเภทเดี่ยวชาย เดี่ยวหญิง คู่ชาย คู่หญิง แล้วก็คู่ผสม แล้วก็สนามแข่งขันก็จะไปใช้ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาความหวังของบ้านเรานะ
ครับ
สำหรับกีฬาเทคบอลค่ะ เพราะว่าก็เริ่มแพร่หลายแล้วก็รวมไปถึงมีนักกีฬาไทยของเราเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่นะแล้วก็มีน้องๆเยาวชนในอย่างที่เราเห็นเนี่ยอายุ 14 ปีแค่นั้นเอง
ใช
นะค่รับน้องปรัญชัยเนี่ยก็ถือว่าได้ประสบการณ์เต็มๆเลยในการแข่งขันกับนักกีฬาระดับโลกนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันต่อในมหกรรมกีฬาซีเกมกันได้ครับ
ค่ะ